สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภา เสนอ ภาพเก่าชาวเพชรบุรี ชุดที่ 1 ปี พ.ศ. 2479 ถึงปี พ.ศ. 2491 เชิญย้อนอดีตรับชมไปด้วยกันครับ จังหวัดเพชรบุรีตั้งอยู่ในภาคกลางตอนล่างของประเทศไทย ร่องรอยของผู้คนในอดีตในเขตจังหวัดเพชรบุรี ปรากฏหลักฐานในรูปของโบราณวัตถุ โบราณสถาน แหล่งที่อยู่อาศัย ซึ่งหลงเหลืออยู่ทั่วไปตั้งแต่ในช่วงที่เป็นชุมชนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ คำขวัญประจำจังหวัดเพชรบุรี คือ เขาวังคู่บ้าน ขนมหวานเมืองพระ เลิศล้ำศิลปะ แดนธรรมะ ทะเลงาม ไปดูภาพเก่าชาวเพชรบุรีในอดีตกันครับ ภาพที่ 1 โรงเรียนฝึกหัดครูประกาศนียบัตรจังหวัดเพชรบุรีในอดีต ตั้งอยู่ในเขตพระราชวัง พระรามราชนิเวศ หรือวังบ้านปืน ตำบลบ้านหม้อ อำเภอเมืองเพชรบุรี ภาพเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พ.ศ. 2479 ต่อมาเมื่อปี พ.ศ. 2506 โรงเรียนฝึกหัดครูประกาศนียบัตรจังหวัดเพชรบุรี ย้ายไปตั้งอยู่ที่ตำบลนาวุ้ง อำเภอเมืองเพชรบุรี บนเนื้อที่กว่า 200 ไร่ ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งในปัจจุบัน ภาพที่ 2 โรงเรียนฝึกหัดครูประกาศนียบัตรจังหวัดเพชรบุรีในอดีตที่ตำบลบ้านหม้อ อำเภอเมืองเพชรบุรี ภาพเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พ.ศ. 2479 ภาพที่ 3 วัดถ้ำเขาหลวง ตำบลธงชัย อำเภอเมืองเพชรบุรี ภาพเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พ.ศ. 2479 วัดถ้ำเขาหลวงสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ภาพที่ 4 คุณป้า คุณยาย หาบตะกร้า เดินบนเส้นทางระหว่างอำเภอเมืองไปวัดท่าชัยสิริ ถนนเพชรเกษม บ้านสมอผลือ อำเภอบ้านลาด ภาพเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พ.ศ. 2479 ภาพที่ 5 ชุมชนหมู่บ้าน เส้นทางระหว่างอำเภอเมืองไปวัดท่าชัยสิริ ถนนเพชรเกษม อำเภอบ้านลาด โดยสองข้างทางมีต้นฮอกกานี่ยืนต้นสูงทั้งสองฝั่ง ภาพเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พ.ศ. 2479 ภาพที่ 6 เด็กๆยืนอยู่ใต้ต้นตาลที่บริเวณบ้านต้นมะพร้าว ตำบลต้นมะพร้าว อำเภอเมืองเพชรบุรี ภาพเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พ.ศ. 2479 ภาพที่ 7 ชุมชนริมแม่น้ำเพชรบุรี มีบันไดจากบ้านเรือนของชาวบ้านลงไปแม่น้ำ อยู่ห่างจากวัดกำแพงแลง ตำบลท่าราบ อำเภอเมืองเพชรบุรี ประมาณ 1 กิโลเมตร ภาพเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม พ.ศ. 2479 ภาพที่ 8 เขาวัง หรืออุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรี ตำบลคลองกระแซง อำเภอเมืองเพชรบุรี วิวด้านหน้ามองเห็นถนนไปเขาพนมขวด เขาหลวง ภาพเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม พ.ศ. 2479 ภาพที่ 9 จุดชมวิวที่เขาวัง หรืออุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรี อำเภอเมืองเพชรบุรี ภาพเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม พ.ศ. 2479 ภาพที่ 10 วัดกำแพงแลง หรือวัดเทพปราสาทศิลาแลง ตำบลท่าราบ อำเภอเมืองเพชรบุรี อยู่ห่างจากแม่น้ำเพชรบุรีมาทางตะวันออกประมาณ 1 กิโลเมตร ภาพเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม พ.ศ. 2479 ภาพที่ 11 และ 12 วัดกำแพงแลง หรือวัดเทพปราสาทศิลาแลง ตำบลท่าราบ อำเภอเมืองเพชรบุรี อยู่ห่างจากแม่น้ำเพชรบุรีมาทางตะวันออกประมาณ 1 กิโลเมตร ภาพเมื่อวันที่ 23 มกราคม พ.ศ. 2491 ขอบคุณที่ติดตามและรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ